สวัสดีพี่น้องครับ ค่ำอาทิตย์ที่ 9 มีนาคม 2568 ครับ วันนี้ สองเมื่อวานก่อนไม่ได้ปล่อยครับ วันนี้ก็เลยเอาเครื่องบินใหญ่ 170 สูง 180 ปีก 170 สูง 180 เซนติเมตรครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นตัวที่ผมทำตัวแรกๆครับพี่น้อง เป็นตัวก่อนที่มีตัวหลังๆตามมา คิดว่าจะล่ำลาครับล่ำลาฤดูกาลนะครับ จะวิ่งตัวนี้ปิดท้ายฤดู ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าพี่น้อง วิ่งสนามครับ วิ่งสนามฟุตบอลโรงเรียนครับพี่น้อง <coughs> ก็จะวิ่งปิดฤดูครับ ไฟเอาออกหมดครับสายไฟกระพริบ3ดวงนะครับ <coughs> ก็มาดูกันพี่น้อง คือ FC อยากเห็นครับ นักเรียนอยากเห็นว่าว่าวตัวนี้ไม่ได้ขึ้นนานแล้วพี่น้อง มันหลายตัววิ่งไปหมดครับพี่น้องไม่รู้จะวิ่งตัวไหน แต่ก่อนตัวนี้ก็ขึ้นไปเป็นประจำครับ ขึ้นง่ายครับพี่น้อง ก็จะมีลมมาอีกอยู่ครับพี่น้อง คาดว่าวันอาทิตย์ถ้าแอปหรือแมปหรือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับแอปอินดี้วันอาทิตย์เขาบอกว่าจะมีลมมาอีกวันอาทิตย์ข้างหน้านะพี่น้อง ก็จะมีลมมาอีก ตอนนี้ก็มีลมอยู่พี่น้อง ลมพัดลมอะไร น่าจะขึ้นได้อยู่พี่น้อง ไปดูตอนขึ้นครับ เชือกก็ใช้พาน 1.5 มิลครับ ไม่กล้าเอา 1.2 เพราะว่าตัวนี้มันดึงแรงพี่น้อง ว่าวเครื่องบินมี2ปีก จะดึงแรงกว่าว่าวทั่วไปนะครับ ที่มีขนาดเท่ากันนะครับ พี่น้อง ก็กลัวขาดครับ ถ้าขาดนี่เป็นเรื่องครับไปไกลครับ 4-5 กิโลมีให้เห็นครับ เข้าไปดูตอนมันขึ้นครับพี่น้อง ดูตอนขึ้นครับ เห็นหนาเนี่ย ครับพี่น้องปล่อยไปมา 150 เมตรนะครับ ชันมากเลยครับ ว่าวสนูก็ดังดี ลมบนดีมาก พี่น้องคนไหนไม่เล่นนี่เสียดายนะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของลมรอบนี้แล้วครับ ปล่อยไปเลยดูว่าวครับพี่น้อง ขึ้นดีขึ้นชันมาก ตัวนี้ไม่ได้ปล่อย ฤดูกาลนี้ปล่อยอยู่สองครั้งนี่ครั้งที่สองพี่น้อง จัดไฟท้ายจักรยานสามดวงให้เลย เอาเฮ็ดอีหยังนะครับ นนว่าว ลมดีมากพี่น้อง สนูกำลังดังดีครับ ดังพร้อมอ่ะ ถ้าพี่น้องเป็นอย่างไรบ้างครับ ได้ปล่อยว่าวหรือเปล่า ดูเชือกนะครับ พี่น้องนี่ระดับ นี่คือระดับหัวผมเลยนะครับ นี่ ชันพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตหย่อนเชือกนะครับ มันเอาแน่นอนไม่ได้ครับพี่น้อง ลมท้ายฤดูนี่ ลมท้ายฤดูเอาแน่นอนไม่ได้ ถ้าหย่อนไม่สูงเนี่ย ตอนตี 2 ตี 3นี่มีร่วงแน่นอนพี่น้อง จะปล่อยให้หมดนี่นะพี่น้อง ม้วนนี้แหละ เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยเชือกครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ปล่อยไปหมดเลยครับ เชือกสายพาน 1.5 มิล สีดำแบบแข็ง ขึ้นชันมากครับพี่น้อง สั่งมาจากทางอุบลครับ ก็พี่น้องก็น่าจะรู้จักนะครับ 7 ขีดนะครับพี่น้อง ว่าวขึ้นอย่างสูงเลยนู่นนะครับ ตัวนี้เครื่องบิน 170 มองไม่เห็นพี่น้อง ลมดีครับ วันนี้ลมบนดีมากๆนะครับ ดาวก็ออก ดวงจันทร์ก็ขึ้นนะครับ น่าจะอยู่รอดปลอดภัยอยู่แล้วพี่น้อง ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ ทางพี่น้องเป็นอย่างไรบ้างครับ ก็คอมเมนต์บอกนะครับ ทักทายกันนะครับ ค่ำคืนนี้ผมก็ขอลาพี่น้องไปก่อน มารอดูพรุ่งนี้ครับ รอลุ้นพรุ่งนี้เช้าด้วยกันว่าจะเป็นยังไง จะซอดแจ้งหรือเปล่านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ ได้ให้พี่น้องทุกคนได้ดู วันนี้ค่ำคืนนี้ผมก็ขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ